นะครับวันนี้นะมาอยู่กับโน้ตเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมก็จะมาเล่น เออมา อ่าทุบไปเลย ช่างมันไปเลยแล้วทำไมผมต้องเล่นแบบเดิมด้วยนะ อาหารคือสิ่งสำคัญนะครับ เซิร์ฟที่ผม เออตอนที่ผมเล่นแบบไม่เคยอัดคลิปนี่มันจะเป็นอะไรที่แย่มากครับ อาหารไม่มีครับเลือดเกือบหมดหลอดนี่ครับ เลือดเหลืออยู่สามหัวใจมึง ตีทีสองทีมึงก็จับคันท่าแล้ว น่าเขาน่าจะลดให้เหลือแค่สิบห้าวิหรือไม่ก็สิบวินะครับ เพื่อแบบ โอ้โอ้บั๊กมันจะมีบั๊กครั้งหนึ่งครับ เวลาเรากระโดดแล้วมันจะแบบพึกไปเลยตกเลย จึงไม่ค่อยชอบเลยบั๊กแล้วมันติด เวลาจะกระโดดบล็อกไปวางบล็อกไปนี่มันเป็นอะไรที่ มันจะแหลกๆทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามัน บางที่มันก็แหลกอะนะครับ ผมก็เลยทำไม่ได้ กางเกงเหล็กเก็บไปรองเท้าทองเก็บไปหมวกมา อาหารไป ทำไมผมได้แต่ขวานวะ เอาตัวดีๆเอ้ยดาบเพชร โอ้ my god เฮ้ยคราวนี้เรียกของดีแต่พวกก็ดีเช่นกันนะครับ อืม แต่มันจะต้องมีอะไรแย่บางอย่างนะครับ อืม ผมดำไว้ เอ้ย ผมเดาไว้ ดาบเลย เฮ้ยเออเออโหเกือบตก โอ้ยสัตว์ เกือบตกเลย โอ้ผมตั้งค่าไม่ดีเองเลยครับ กดค่าไว้สักกระดาษโอ้โหกูก็นึกว่าแบบมันมีทางให้ไปตก มึงหลอกกูซัดได้มึง เช็ดเข้ กูเกือบตาย แล้วผู้ชมเห็นนะครับผมนี่แบบเดินไปแบบสง่างามมีราศีมากครับ แต่ มีใครอยู่กลางวะ ผมเป็นแบบคนแบบเออ ตีหลังอะแบบ จะเอเพื่อนไงเพื่อนวันนี้เราก็จะมาตีคน ฮึจู เออเออเฮียเฮียเฮียกูเก็บได้ ไป เออ เอออุ้ยอุ้ยคนเลเวลสี่ อุ้ยเย้ ไม่ เพราะว่าผมจะมาเล่นอีกตาหนึ่งครับ เพราะว่ามันนานมันช้าไปสองนาที เดี๋ยวมันไม่อิ่มจุใจอ่ะ กูอัพไปเลือดแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้อัพเลือดไปแล้วมันจะได้อะไรนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะเออดีขึ้นอ่ะ แล้วกูก็ขอ แล้วผมก็ขอตัดไปตอนที่ <coughs> แล้วผมก็ขอตัดไปตอนที่เออไอ้นี่เล่นเสร็จ อ่ามาต่อกันเลยนะครับผมว่าผมก็จะ ไม่ตัดแล้วดีกว่านะครับ <coughs> ยกเว้นมันจะสำคัญจริงๆคือมันนาน รู้สึกอัพโจมตีแล้วมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรตะกี้ตายเลยโด fall damage แล้วก็มันมีแต่ธนู อันนี้น่าจะไม่ bug นะครับแต่ผมก็เออด่านนี้มากกว่ามันดูเข้าท่าดี ไม่รู้เป็นไรชอบแบบนี้มากกว่า อยากได้ขวานทองอ่ะขวานทองอ่ะขวานทองขุดเร็วนะครับ แต่ไม่ เออแบบนี้มัน แต่ไอที่ผมเล่นอยู่มันไม่มีขวานแบบนี้ผมเลยต้องใช้ขวานทอง มันน่าจะแรงเท่ากันอะนะ ทุกอย่างของทองดีหมดยกเว้นชุดกับเออไอ้นี่ อะไรวะ ชุดกับ โอ้ยอย่าลงอย่าลง เฮ้ยมึงอ๋อนึกว่ามึงมีแค่นี้อ่ะดาบหินก็ดีเว้ยเอ้ยดาบไม้ก็ดีว่ะ ดีกว่ามึงมาตัวเปล่าป่ะ ไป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 โอ้ยข้อเสีย ผมขุดตรงนี้ก่อน มันจะมีน้ำใช่ไหมผมก็ขุดลงไป อ่ะขุดปุ๊บผมก็ลงได้ดิ อืม วิธีทำให้มันไม่โดน fall damage แต่ไม่โดนหนึ่งไม่เป็นไรเว้ยกูแบบ รีบอยู่ ว่า โอ้โหแบบหนึ่ง กูโคตรจะรีบเลยแป๊บหนึ่ง กูขอดาบที่มันแบบโคตรจะดีๆ ขี่ด่วนด่วนด่วนเว้ย ทำไมได้แต่ชุดเกาะแย่ๆวะ เกาะดีอะไรแต่แม่งของโคตรจะแย่เลยเดี๋ยวกูไปฆ่าคนอื่นเอาดาบเพชรเอาก็ได้โอ้ย เกียร์ทนต่อบล็อกขึ้น ไม่กูขอสักดีๆไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มึงเลเวลสิบสามกูเลเวลยี่สิบมึง ตะกี้เจอเลเวลสามไม่น่าจะแพ้โอ้โหคิดอยู่เว้ย ซ่อน เปิดกล่องดิ เปิดกล่องกูก็ตุยหลังอ่ะ อุ้ย มึง กูไม่ทีบ กูจะไม่ทีบกับมึง โอ้แต่ดาบแม่งเหมือนกัน แต่กูไม่ทีเพราะมึงมีกางเกงเพชร <laughs> ตอนนี้แม่งไม่ดีใจเลยแม่ง full diamond full diamond ก็จริงนะแต่ เฮ้ยแต่กูก็มีขวานอะแต่กูไม่มีดาบเพชรอะเอิมมีดาบเป็นเด็กกูคาไปวะ ไอ้ที่ผมเห็นนะครับ ก็น่าจะเหลือแค่ไอ้ตัวนั้นตัวเดียวอะนะ แต่มันไม่ยอมมาหาผมงั้นผมก็ต้องใช้กลยุทธ์ละตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อเอาขวานทองไปด้วย ผมต้องแบบไปยังแบบเงียบเหงา นิดนึงอ้วข้างล่างมีน้ำใช่ไหมงั้นกูขึ้นไปแบบ มันเสี่ยวกันหรือเปล่าวะเฮ้ยมันเริ่มท่าจะไม่ดีแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทุบมันขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปไม่ได้แล้ว เออเหี้ยโอ้ย เกือบตก ตก <laughs> เกือบตก The winner เออตังศูนย์บาทเอามาทำไมนะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไปตาม เอ้ย เพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ